สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาพอกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวบัวไลเนาะ ตอนนี้เฮากะ นั่งรถนั่งล่างไปอั่นซื้อน้ำมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปซื้อน้ำมันก็พอเจอ สองคน ซื้อน้ำมันก็พอเจอสองคนพี่น้อง ทางก็เปื้อนเปื้อนฝนตกเมื่อคืนวานนี้ จนสิบ่มีหม้องอัน ไปเลย ซื้อมาแต่พูดนะเบิดแหละพี่น้อง ซื้อมาแต่พูดนะเบิดแหละสิไปซื้อใหม่บัดนี้ โอ้ ขี่ก็ขี่รถอัน รถวิโก้เฮา ทางก็ คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เปื้อนขนาด ทาง ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย เปื้อนเปื้อน เต้นเป็นเต้นเลย ที่แท้ฝนตกฮะกัน แห้งวังตะกี้นะ วันนี้มาตกมาใส่แห้งเปียก เขาก็บ่ได้เกี่ยว โอ้ น้ำโหงเลย ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย อะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ร่างลาว
จึงก็สิบ่อยู่เลย โอ้
เขาเขา
อือ อะกุ๊กกุ๊ก
ทางเขาเขา ก็ออกไปปั่นเขาเจ้าของเรา
เต้นว่าสั่น ถนนหนทางบ้านข่อยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพิจารณาเลย โอ้ พิลึกพิโล เปื่อนกับมาเปื่อน เปื้อนขนาดเลย หน้าหนาวได้นี่นะ แต่ฝนยังตกแห้งขนาด พี่โก้คอยาวเฮาไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย้านหยังเลย เผื่อสิฮอด โอ้เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ ทางเปื้อนขนาด เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย ประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นแหละ ซื้อปั๊มมันน้ำมันเก่า ก็ซื้อคลิปก่อนนั่นแหละ นี่มื้อนี้ค่ะก็สิเห็นแดด คนก็สิเกี่ยวข้าว พัดว่ามื้ออื่นน่ะฝนสิตกอีกคือเก่า ยังบ่ทันได้ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าว เขาเจ้าเกี่ยวข้าว ถนนหนทางบ้านข้อยก็สิประมาณนี้
ว่าเขา
เจ้าก็ยังเกี่ยวอยู่
โจสอบขาผม
เกี่ยวข้าวท่าฝนบ่ เบิ่งถนนหนทางพี่น้องนี่นะ เสียวขนาด เสียวขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งทางหลังพี่น้อง พุ่นน่ะนะทางนั้นน่ะไปมาบ่ได้ ต้องมาทางลัด ใกล้สิเข้าสู่ทางใหญ่แล้วพี่น้อง ทางดำทางอัน อันนั้น กำลังสิฮอดบ้านน้องน้องเขียน <laughs> ทางกะคันฝนคันฝนตกมือเดียวก็เปียก จนว่าไปบ่ได้รถน้อยไปบ่ได้เลย อันนี้มื้อนี้มันแบบว่าแดด แดดแห้งแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดแห้งแน่ก็เลยสีมังๆไปนำ อ้าโลดเวียด เวียดหลายพี่น้องเอ้ย ขายเครื่องขายของ แดดเริ่มมังไปนำ ใกล้สิฮอดบ้านน้องเขียน <laughs> โอ้ยหนทางก็ดี กำลังเข้าสู่บ้านน้องนกเขียนอ้ากองเขาเขาเจ้า เขาตัดนะเนาะ มีแต่เขาตัดจุมื้อนี่ เขาเกี่ยวก็ทั้งยากเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ้านนอกเฮา ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางชนบท บ่หรูหราขึ้นอยู่ในเมือง นี่รถหมอทิง เออ
หอยหน่อยขาย
ฮะ
หอยหน่อยเขาไม่พาย
อืม เขางามเลยนั่น อุ้ยทาง พิลึกพิโลหมกโมหมกแตงพี่น้องเอ้ย ครึ่งชั่วโมงกว่าสิฮอดอัน ทางดำ ทางเปื้อนขนาด อืมหนาวเขาจะเอากระทิม อันนี้ฮอดวัดน้องเคียนละพี่น้องเอ้ย เอาสู่วัดน้องเคียน ทางก็ได้เปื้อน อ้าหน้าใหญ่เขาเจ้า วัด ฮอดวัดบ้านน้องเคียนเลย เพราะเขาเจ้าเก่งนะเขาจะลงไปได้ ให้นา
ก็เขาปั่น
แดดบดเลย
ผมบอกคำตอบ
อันนี้วัดบ้านน้องเขียนพี่น้อง วัดวัด กำลังหอดทางใหญ่พี่น้อง ป้า พาชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทาง ถนนหนทาง บรรยากาศ อันนี้คือบ้านน้องนกเขียนพี่น้องเอ้ย เส้นทางขึ้นไปนี่ก็เป็นขึ้นไปทางอัน ทางสวรรค์ทางเวียงจันทน์ ถ้าลงใต้ก็ทางทาง ปากซองละห้าน้ำนะพี่น้องทางพี่ ซองละห้าน้ำทางปากเซ่ทาง ทางใต้พี่น้องอันนี้ขึ้นทางเหนือ คันทางดีเดี๋ยวนี้ก็บ่เกินครึ่งชั่วโมงก็ฮอดปั๊มน้ำมัน เพราะว่าในทางบ้านของสาวบัวไลน่ะมัน ทางยากพี่น้องทางดินแดง บ้านสาวบัวไลไม่มีแค่ทางสองเลนนะพี่น้องเอ้ย มีทางแค่สองเลน เลนซ้ายขวาเท่านั้น แต่หลังคาเฮือนกะอยู่ในตัวเมืองกะเฮือนกะ งามพี่น้อง เฮือนเฮือนหลังงามพี่น้องเอ้ย อันนี้ห้ากระสางใหม่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเฮือนงามพี่น้องเอ้ย เฮือนเขาเจ้ามีเงิน พาชมบรรยากาศ ว้าว แล่นไวขนาดเลย แล้วขอบทางกะ มีแต่ป่าไม้พี่น้องเอ้ย นักเรียนเลิกโรงเรียนเลย พากันเลิกโรงเรียนเลย แถวข้างทางก็สิมีมีแบบว่า เพื่อนใกล้พี่น้อง เพื่อนใกล้เขาเจ้าเอาหมักโม่เอาอิหยังมาขาย รถคนแล่นไปแล่นมา เขาเจ้าก็ซื้อ นี่ เขาเจ้าขายหมักโม่ เพื่อนน่ะแหงหลายพี่น้องเอ้ย ปีปีนี้หมักโม่ลูกขนาด ปีนี้หมักโม่ลุบเขาเจ้าว่าฝนตกใส่หลาย มันเน่าในพี่น้อง มันซ้ำมันแบบว่าน้ำมันเกิน บางเทื่อก็เครือเครือหมกโม่น่ะก็ตายไปนำ เขาเจ้าก็เลยลุก ทุนหายกันไล่เบิดเขาเจ้าว่า ของปีนี้ฝนตกเอาแถวว่าพี่น้องเอ้ย ตกพิลึกพิโล ตกจนบ่ได้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวป๊บพ้นนั่นแหละ ใกล้สิฮอดเลยพี่น้อง นี่ก็เข้า บ้านอุ่มน้ำคลองอันนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านอุ่มน้ำคลองปั๊มน้ำมัน บ้านอุ่มน้ำคลอง อันนี้รถโดยสาร โดยสารปากซองสวรรค์พี่น้อง กันขึ้นสวรรค์ก็ขี่รถนี่ ใกล้สิฮอดเลย ฮอดปั๊มน้ำมันแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อนเขาเจ้าเอ้ยก็อยู่กลางนา ขายหมกโมกแคมทาง ช่วงช่วงนี้มันหนาหมกโม เมืองสองคอน เอ๊ะใกล้ฮอดปั๊มน้ำมันแล้ว ฮอดเลยพี่น้อง ในข้างๆในกับ ทางมันไปหาหน่อไม้ไหล ที่สาวบัวไลเอาคลิปลงหั่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่นทางเลย นี่ทางตัวนี้ เอาเอาอัน ทางตัวนี้ไปหาหน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย นี่ ทางตัวนี้ไปหาหน่อไม้ไหล ฮอดแหละพี่น้อง ฮอดปั๊มน้ำมันเลย โอเค ใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ร้อยกว่าลิตร ซื้อน้ำมันมื้อนี้ร้อยกว่าลิตรเถื่อละร้อยกว่าลิตรพี่น้อง สิได้เมื่อเลย เมื่อก็หากันดิ อันนี้น้ำมัน สี่ตุกร้อยกว่าลิตรพี่น้อง ซื้อน้ำมันเบิดเป็นล้านแต่ละเถื่อ ไปเมื่อเมื่อเมื่อพี่น้องเอ้ย ไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เออเขาจะไปหาหน่อไม้ ของพี่ช้างของกิโลปะจักคือใหญ่แท้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยสบายดี